สักวันจะดี อ่ะ สักวันฉันจะดีพอ โอเค งั้นงั้นขอขอยื่นไมค์ให้ Beyond Cancer สักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ทันสิบนาทีผ่าน พูดให้หน่อยเขาเดี๋ยวเขา
เลยไปยืน สวัสดีค่ะ เอแคร์ค่ะ
เนยค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโครงการ Beyond Cancer มาแต่นะคะ ในวันนี้โครงการของพวกเรามาทำการเปิดหมวกพร้อมกับวงวานจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ที่มีเป้าหมายในการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งประเภทต่างๆ ให้กับประชาชนและสังคมไทย พร้อมทั้งสนับสนุนและช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งผ่านกิจกรรมของเรา ในโอกาสนี้พวกเราได้เปิดรับบริจาคเพื่อนำทุนที่ได้ไปสนับสนุนและดำเนินโครงการ ทั้งการระดมทุนเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ขาดแคลนกำลังทรัพย์ และสนับสนุนอุปกรณ์การอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ
อีกทั้งก็จะนำไปจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆ เด็กๆ ในโรงเรียนในชุมชนด้วยนะคะ ใครที่สนใจสามารถร่วมบริจาคได้ที่กล่องด้านหน้าหรือตามผู้หญิงสุดสวยที่ถือกล่องอยู่ตรงไหนคะ มา อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปขอยื่นไมค์ให้วงวานเลยนะคะ
เย้ ไหนขอเสียงคนอยากฟังเพลงสุดท้ายของพวกเราอีกทีหนึ่งได้ไหม อ่า มา นั้นเรามาฟังกันเลยนะคะ กับเพลงสุดท้ายของพวกเรา สักวันฉันจะดีพอค่ะ อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอ ฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพอ อยากจะขอเวลาหน่อย มันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะจริงจังจะขอทำสุดทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กัน ฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพอ อยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กัน ฉันก็เลยแค่ขอให้ รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพอ อยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย และฉันต้องทำให้ได้ ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย เธอช่วยรอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า ขอบคุณค่ะ ก็สุดท้ายนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทางสยามสแควร์แล้วก็ พี เอ็ม ซี ยู มากๆนะคะ ที่ให้พวกเราได้มามีโอกาสเล่นดนตรีเปิดหมวกในวันนี้ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลของ Beyond Cancer นะคะ ได้ที่ป้ายตรงนี้เลยตาม ไอ จี นะคะ แล้วก็ทางวงวาวันวานทุกคนอย่าเพิ่งไปได้ไหม ขอถ่ายรูปด้วยกันก่อนได้ไหมคะ โอเค ทุกคนมาถ่ายรูปด้วยกัน ถ่ายรูปด้วยกัน ถ่ายรูปด้วยกันโอ้ยเอากล่องออกก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาจะได้ไหนมองมองสีเหมือนกันเลย สีขาวเหมือนกันเลยไม่รู้ใครเป็นใครเนาะ
โอเค โอเค ทุกคน ทุกคนหันฝั่งนี้ หันฝั่งนี้ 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 โอเค
สีเหมือนกันเลยไม่รู้คนไหนเป็นนักร้องเนาะ
โอเค ทุกคน ทุกคน หันหน้าฝั่งนี้
หันหน้าทางนู้นดิฮะ
โห แถวหลังยืนไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม โอเค ทุกคน เดี๋ยวเรานับหนึ่งสองสามแล้ว อ่ะนับ โอเค เดี๋ยวนับหนึ่งทุกคนครับ เดี๋ยวเรานับหนึ่งสองสามแล้วเราพูดพร้อมกันว่าวงวานะ โอเคไหม โอเค หนึ่งสองสาม ขออีกรอบขออีกรอบ
เขาบังนะ
ขออีกรอบ ขออีกรอบ อ๋อ โอเคเดี๋ยวรอรอพี่เขาแป๊บนึง
โยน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 
โอเค พร้อมกันอีกรอบนะ วงวานะ หนึ่ง หนึ่ง สองสาม โอเค ขอบคุณค่ะ